สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นโซนยุโรปกลุ่ม A นัดที่2นะครับทีมชาติเยอรมนีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอร์แลนด์เหนือนะครับจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนเวลา 01:45 น.นะครับหรือตรงกับวันจันทร์ที่ 8 กันยายนตามเวลาประเทศไทย ที่สนามไรเอเนกิสตาดิออนนะครับของทีมโคโลนประเทศเยอรมันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านนะครับทีมชาติเยอรมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับยูเลียน นาเกลมันนะครับกุนซือทีมชาติเยอรมนีนะครับประกาศรายชื่อนักเตะชุดล่าสุดนะครับมีการเรียกผู้เล่นหน้าใหม่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกหลายคนเลยทีเดียวนะครับอาทิฟินดาเมนนะครับผู้รักษาประตูจากเอาส์บวกนามดีคอลลินนะครับกองหลังจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพอเนเบลมิดฟิลด์จากไมนซ์นะครับซึ่ง2รายหลังเคยเป็นส่วนสำคัญในทีมชุดคว้ารองแชมป์ยูโร 2021 ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับทั้งดาเมนและเนเบลนะครับต่างก็มีสัญชาติคู่นะครับและเลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษหรือไอร์แลนด์ได้เช่นกันนะครับ เยอรมันนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นกันนะครับเจมาล มูเซียล่า ไคฮาแวร์ตซ์ มาร์คอันเดร แทร์สเตเกนนะครับนิโก้ ชลอเตเบกนะครับนิคลาสโชเล่เบนจามินเฮนริกนะครับทีมไครดินและทอมบิชอปนะครับซึ่งว่าโอ้โหตัวหลักๆเนี่ยนะครับที่เคยอยู่ในชุด11ตัวจริงมาก็หลายคนเช่นกันนะครับที่ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับในขณะเดียวกันเชมี่เลเวลลิงนะครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ได้หวนกลับมาที่ทีมชาติอีกครั้งนะครับส่วนเดนิสอุนดาฟไม่มีชื่อในเกม เยอรมันชุดนี้ด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงสำคัญขึ้นนะครับเมื่อทีมสตาฟเนี่ยอดีตผู้ช่วยโค้ชนะครับซันโด วอกเนอร์ย้ายไปคุมออสบวร์กแบบเต็มตัวนะครับและตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยถูกแทนที่โดยเบนจามินฮุบเนอร์นะครับ สำหรับการลงเตะรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดแรกนะครับเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับต้องเป็นฝันร้ายนะแล้วบุกไปแพ้สโลวาเกียแบบพลิกล็อกนะครับ 0-2 ถือเป็นความพ่ายแพ้นัดเยือนครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ศึกคัดบอลโลกนะครับหลังจากไร้พ่ายถึง 52 นัดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับและยังกลายเป็นการแพ้ติดต่อกัน 3 นัดในการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกตลอด 117 ปีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับกำลังสร้างนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่กลับกลายเป็นว่าแพ้แบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นขาลงหรือเปล่านะครับสำหรับเยอรมัน 2 ประตูของสโลวาเกียนะครับมาจากความผิดพลาดของแนวรับเยอรมันในนี้นะครับโดยดาบิดฮันโก้ยิงขึ้นนำนาทีที่ 42 ก่อนที่ดาบิดสเตเลสจะโชว์ลีลาพาบอลเข้าเขตโทษและปั่นเสียบสามเหลี่ยมนาที 55 นะครับ ทำให้สโลวาเกียที่เคยไปฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดปี 2010 เนี่ยคว้าชัยแบบเหนือความคาดหมายนะครับเยอรมนีนะครับมีโอกาสทองจากมัสซิมิเลียนเมทัสตักนะครับแล้วก็ฟลอเรนเวียแต่ต่างถูกมาตินดูบัฟกาผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นเซฟไว้ได้หมดนะครับส่วนนิกวอเทอร์มัสนะครับนักเตะใหม่จากนิวคาสเซิลเนี่ยกลับแทบไม่มีบทบาทในแดนหน้าและพลาดโอกาสจากลูกโหม่งสำคัญนะครับขณะที่นำดีคอลลินดาวรุ่งวัย 21 ปีเนี่ยประเดิมสนามชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยนะครับ ยูเลียส นาเกลมันนะครับกุนซือเนี่ยออกโรงวิจารณ์ทีมตัวเองอย่างหนักนะครับโดยชี้ว่านักเตะขาดความมุ่งมั่นและอารมณ์ร่วมนะครับคงตั้งคำถามว่าอาจต้องเลือกผู้เล่นที่มีใจสู้มากๆคุณภาพล้วนๆเข้ามาติดทีมแทนนะครับนอกจากนักเตะที่บาดเจ็บ 2-3 คนนะครับนี่คือผู้เล่นที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในเยอรมนีแล้วแต่บางทีเนี่ยครั้งหน้าเราอาจต้องเรียกนักเตะที่คุณภาพน้อยกว่าแต่พร้อมทุ่มเทเต็มร้อยลงสนามผมเชื่อมั่นในนักเตะของผมนะแต่การมีฝีเท้าที่ดีกว่าคู่แข่งมันไม่เพียงพอหากคุณไม่แสดงความมุ่งมั่นและความกระหายคุณคิดหรือว่าทำไมทีมอย่างวิสบาเดนถึงเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก 2-2 อันนี้พูดถึงในลีกนะครับในบอลถ้วยนะไม่ใช่เพราะพวกเขาคุณภาพดีกว่าแต่พวกเขาเนี่ยมี passion และการต้องการจะสู้มากกว่านะครับการแพ้ครั้งนี้นะครับเยอรมันเนี่ยต้องเก็บชัยชนะ5นัดที่เหลือนะหากหวังเข้ารอบสุดท้ายโดยไม่ต้องไปเพย์ออฟด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความพร้อมฝั่งเยอรมันนะครับถือว่าอยู่ในช่วงวิกฤตเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่านัดนี้เจอไอร์แลนด์เหนือเนี่ยไม่สามารถเก็บ3แต้มได้โอ้โหหนักเลยทีเดียวนะ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมไอร์แลนด์เหนือกันบ้างนะครับฟุตบอลโลกปี 2026 จะครบรอบ 40 ปีนะตั้งแต่ไอร์แลนด์เหนือได้ไปเล่นเวทีใหญ่สุดของฟีฟ่านะครับและยังเป็นการครบ 10 ปีจากการไปลุยศึกยูโร 2016 อีกด้วยนะครับแม้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานะผลงานจะไม่สู้ดีนักแต่การผลักดันนักเตะรุ่นใหม่ขึ้นมาพร้อมกับคว้าแชมป์กลุ่มในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกล่าสุดได้สร้างความมั่นใจนะครับภายใต้การนำของไมเคิลโอนิลนะซึ่งทางการคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผู้ชนะกลุ่มจะได้สิทธิ์ไปเล่นโดยอัตโนมัติอันดับ 2 ต้องไปเพย์ออฟฝั่งเดียวกันยังมีโควต้าเพิ่มสำหรับทีมแชมป์กลุ่มจากเนชั่นลีกที่ไม่ติด 1 และ 2 ของรอบคัดเลือกด้วยนะครับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยคว้าชัย 7 จาก 15 เกมหลังสุดนะครับรวมถึงนัดอุ่นเครื่องชนะไอซ์แลนด์ 1-0 ในเดือนมิถุนายนนะครับถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีในยุคที่นะครับกาลิโอนิลเนี่ยกลับมาคุมทีมรอบ2นะครับอย่างไรก็ตามเส้นทางรอบคัดเลือกของพวกเขาเนี่ยเริ่มช้ากว่าหลายชาติยุโรปนะครับถึงเกือบครึ่งปีและอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับเยอรมันและสโลวาเกียทำให้ภารกิจครั้งนี้เนี่ยหนักไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก่อนบุกไปเยือนเยอรมันที่โคโลนสุดสัปดาห์นี้นะครับพวกเขาจะต้องพบกับลักเซมเบิร์กซึ่งเคยเจอกันเมื่อพฤศจิกายนปีก่อนในเนชั่นลีกเสมอกันไป 2-2 นะครับตอนนั้นเนี่ยไอร์แลนด์เหนือขึ้นนำก่อน2ประตูแต่ถูกตีเสมอช่วงท้ายเกมนะครับทั้งนี้จากการพบกัน 7 ครั้งไอร์แลนด์เหนือชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้ไปครั้งเดียวนะครับซึ่งเป็นเกมในปี 2013 ที่ลักเซมเบิร์กเฉือนชนะไป 3-2 นะครับทีมของกาเรโอเนลเนี่ยมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะครับพอสมิธถอนตัว และคนที่เจ็บยาวนำโดยแดเนียลบัลลาร์ดนะครับโปรดีสเปนเซอร์นะฮะเชรอนบาวจิรอนทอมสันรวมถึงนายทวารอย่างเพียร์ชาวและคอนอร์ฮาซาร์ดนะครับดังนั้นนะครับนัดนี้เนี่ยนะครับมีการเรียก เบลลี่พีคอฟฟาเรลถูกเรียกกลับมานะครับจะแย่งมือหนึ่งกับลูกชาววูดค่ะที่ดาวรุ่งอย่างโคฟี่บอลเมอร์ไรอันจอห์นสันและเจมี่แม็กดอนเนลถูกดันขึ้นมาติดทีมชาติครั้งแรกนะครับจุดเด่นของทีมไอร์แลนด์เหนือช่วงนี้นะครับอยู่ที่ไอแซคไพรกองกลางดาวรุ่งวัยกองกลางดาวรุ่งนะครับที่ยิงไป 7 ประตูจาก 7 เกมหลังสุดในนามทีมชาตินะครับแล้วก็เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับสรุปผลเนี่ยก็คือไอร์แลนด์เหนือนะครับประเดิมโดยการเอาชนะลักเซมเบิร์กไป 3-1 นะครับถือว่าประเดิมได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับการคว้าชัยครั้งนี้ถือเป็นการหยุดสถิติไร้ชัยเกมเยือนนะครับในรายการแข่งขันจริงนะตั้งแต่มีนาคม 2023 นะครับที่บุกชนะซานมาริโนในคัดเลือกยูโร 2024 นะครับและยังเป็นการล้างแค้นเมื่อ 10 กว่าเดือนก่อนที่บุกมาเสมอที่นี่ 2-2 ด้วยนะครับ แกรี่โอนิลเนี่ยย้ำว่านี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่ง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในระดับนานาชาติด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่านะครับอยู่ในช่วงผลัดใบใหม่นะสำหรับทางไอร์แลนด์เหนือนะครับมีนักเตะที่น่าสนใจหลายคนทีเดียวแต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นหลักนะครับแล้วใน พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะมีตัวที่รู้จักอย่างคอนอร์แบรดลีย์นะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับสองทีมเนี้ยนะครับเคยเจอกันมาแล้ว 19 ครั้งนะครับเยอรมนีชนะ 13 ไอร์แลนด์เหนือชนะ 2 เสมอกันไป 4 ครั้งสุดท้ายเจอกันปี 2019 นะครับยูฟ่ายูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพนะครับเยอรมันถล่มไป 6-1 ไอร์แลนด์เหนือนะครับไม่สามารถเอาชนะเยอรมันได้เลยจากการเจอกัน 8 นัดหลังสุดนะครับไอร์แลนด์เหนือเล่นเป็นทีมเยือน7นัดหลังสุดชนะแค่ 1 นัด เยอรมนีเสียประตูนัดละ 1 ลูกใน 6 นัดหลังสุดนะครับไอร์แลนด์เหนือยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 8 นัดหลังสุด ถ้าเยอรมันยิงนำก่อนนะครับในบ้านเนี่ยโอกาสชนะถึง 60% เลยทีเดียวนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการนะครับเล่นของทางเยอรมันนะครับแล้วก็เยอรมันนะครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 2.75 ประตูต่อนัดนะครับไอร์แลนด์เหนือมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.2 ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งเยอรมนีก่อนกันละกันนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดนะครับจากการย้ายนะครับจากบุนเดสลีกาไปทางที่พรีเมียร์ลีกนะครับฟลอเรียนเวียร์ตกองกลางตัวรุกวัย 22 ปีนะครับลงเล่นไปแล้ว 4 นัดทำได้ 1 แอสซิสต์นะครับกับทีมลิเวอร์พูลในการนี้นะครับสถิติในการลงเล่นทีมชาตินะครับ 32 นัดยิงไป 7 ประตูกับ 7 แอสซิสต์นะครับเจอกับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ไอร์แลนด์เหนือนะครับต้องยกให้กับคนนี้ครับคอนอร์บัลลี่นะครับ ก็ที่ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับตอนนี้เนี่ยติดไปทั้งหมด 26 นัดนะครับยิงไป 4 ประตูแล้วนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลนี้เพิ่งได้ลงเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับได้ลงไปแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสถิตินะครับในกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้ว 31 นัดยิง 1 ประตูนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยปี 2022-2023 นะครับก็เล่นกับโบตันไป 41 นัดยิงไป 5 ประตูนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองไปแล้วนะครับไปดู11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับเยอรมนีนะครับไม่มีใครปฏิเสธความเก่งของนี่ครับทีมเยอรมันนะครับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเนี่ยเหนือกว่าไอร์แลนด์เหนืออยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอยู่ๆมันแพ้มาในนัดแรกเนี่ยนะครับมันทำให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่นะครับฟอร์มตกลงไปหรือเปล่าคุณตั้งใจจริงไหมนะครับ ในเยอรมันยุคนี้เนี่ยนะครับขาดกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้ที่มีอยู่นะครับยังไม่ถึงระดับ world class ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กซิมิเลียนเบเออร์นะครับฟูคุกนะครับนิกโอโทมาเดอร์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นค่าตัวแพงที่สุดของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับแต่ว่าแหมก็นัดที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยทีมได้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าพอขึ้นถึงระดับทีมชาติแล้วเนี่ยนะครับจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับนิกโอโทมาเดอร์นะครับ นัดนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับโอลิเวอร์บอลมันกองหลัง4คนแบ็คขวานำดีคอลลินนะครับเซนทรัล2คนอันโตนิโอรูดิเกอร์กับโจนาธานทานะครับทางซ้ายเป็นมักซิมิเลียนเมนเทอร์สตัดนะครับกลางรับ2คนโยชูคิมิดกับโรเบิร์ตอันดริชนะครับตัวรุก3คนแบ็คขวาเป็นคาริมอเดเยมี่นะครับตรงกลางใช้ฟลอเรนเวียสทางซ้ายเป็นแซชดาบี้ในส่วนของหน้าเป้าใช้นิกวอเตอร์มาเดอร์นะครับ ไปทางฝั่งทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกันบ้างนะครับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจำเป็นต้องจัดระเบียบเกมรับให้แน่นหนานะครับโดยเฉพาะการเล่นตามหลักลึกและใช้ผู้เล่นหลายคนในกรอบเขตโทษเพื่อปิดพื้นที่และลดโอกาสการเข้าทำของเยอรมันด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยการบีบพื้นที่ประกบกองหน้าของเยอรมันให้ดีจะช่วยให้เยอรมันเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูมือ1นะครับไบลี่พีคอฟเฟเรลนะครับ กองหลังเซนทรัล2คนแพดดี้แม็กแนร์เอนโทและรารี่แมคคอนวิลนะครับกลาง4คนมีแบ็คขวาเป็นคอนอร์แบลลี่ตรงกลางนะครับเชียร์ชาวกับเจมี่แมคโดนัลนะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นจัสตินเดเวนี่นะครับยิง1ประตูนัดที่แล้ว กลางรุกนะครับ2คนอีธานเกลเบตกับเจมี่ดอลเล่นะครับหน้าเป้าเจมี่รีดยิง1ประตูนัดที่แล้วเช่นกันนะครับทัศนะนัดนี้นะครับเยอรมันมีโอกาสชนะมากกว่านะครับสกอร์อาจจะไม่ห่างมากนักเนื่องจากไอร์แลนด์เหนือมีแนวโน้มที่จะตั้งรับและรอสวนกลับนะครับอย่างแข็งขันเพราะว่าการมาเยือนเยอรมัน1แต้มก็ประสบความสำเร็จแล้วนะทำให้เยอรมันเนี่ยน่าจะลำบากได้พอสมควรนะครับแต่ที่ไงแล้วนะครับก็มองว่าเยอรมันน่าจะเหนือกว่านะครับเราสามารถเอาชนะไปได้นะครับ 1-0 หรือ 2-0 ก็เป็นได้นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอล เที่ยว 2 เมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน 16-23 ตุลาคม 2568 8 วัน 5 คืน พิเศษสุดๆเลยนะครับ มีโอกาสได้ดูถึง 2 คู่นะครับ นอกจากแดงเดือดแล้วเนี่ย เรายังไปดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับไปดูทีมของอาร์เน สล็อตชุดใหม่และทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาชุดใหม่กันทั้ง 2 ทีมเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์กันถึง 3 สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนด้วยนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ ดูบอลจบแล้วนะครับเราจะไปช้อปปิ้งจุใจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet นะครับและย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างถนนออกฟอร์ดและห้างแฮร์รอดด้วยนะครับ ราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง 189,000 บาท อย่าลืมเที่ยว 2 เมือง ทัวร์ 3 สนาม และไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ โดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ Line @gotostadium ได้เลยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ